ยังมีข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ทางตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยแผนงานในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยคุณภากร ปีตธวัชชัยครับ กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เปิดเผยว่ากลุ่มตลาดหลักทรัพย์นะครับกำลังยึดมั่นวิสัยทัศน์ที่เรียกว่า to make the capital market work for everyone นะครับ มุ่งพัฒนาตลาดทุนให้เป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วน พร้อมกับปรับตัวและพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยมีการประกาศแผนกลยุทธ์ สาม ปี ก็คือปี สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็ประกอบไปด้วยข้อแรก จะเชื่อมโยงโอกาสในทุกภาคส่วน พร้อมด้วยการส่งเสริมการระดมทุนผ่านการเสนอขายหุ้นจดทะเบียนใหม่แก่ประชาชนครั้งแรกหรือ ไอ พี โอ ของบริษัทที่มีศักยภาพและการเติบโตสูง และการจดทะเบียนของบริษัทจากต่างประเทศ มุ่งพัฒนาแหล่งระดมทุนสำหรับธุรกิจเพื่อสังคม เอส เอ็ม อี และ สตาร์ทอัพ นะครับ ด้วยการต่อยอดจาก Live Platform ไปสู่ Live Exchange โดยคาดว่าจะเปิดซื้อขายภายในไตรมาสแรกของปีนี้ครับ ข้อสองนะครับ จะเป็นการขยายโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่มีความน่าเชื่อถือและมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเพื่อสอดคล้องกับชีวิตวิถีใหม่ รวมถึงเตรียมพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่เพื่อเชื่อมต่อการซื้อขายจากสินทรัพย์ในปัจจุบันไปสู่สินทรัพย์ดิจิทัล โดยคาดว่าจะเปิดให้บริการศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลไทยหรือว่า ที ดี เอ็กซ์ ภายในไตรมาสสามของปีนี้ด้วยเช่นกัน ข้อสามครับ จะเป็นการส่งเสริมความยั่งยืนเพื่อการเงินของคนไทยนะครับ ผ่านการส่งเสริมและการศึกษาด้าน อี เอส จี เพื่อส่งเสริมทักษะการเงินให้เป็นส่วนหนึ่งของทักษะชีวิตของคนไทย รวมถึงเพิ่มศักยภาพธุรกิจเพื่อสังคม และสนับสนุนธรรมาภิบาลด้านความปลอดภัยไซเบอร์ของตลาดทุนไทยด้วยครับ
เป็นการตั้งเป้าหมายนะคะ เพื่อเปิดโอกาสให้ภาคธุรกิจนั้นสามารถเข้าถึงแหล่งทุนนะคะคนไทยมีโอกาสในเรื่องของการออม
ครับ
รวมไปถึงการอัปเดตความรู้ใหม่ๆในโลกของเทคโนโลยีดิจิทัลด้วยแหละค่ะ